สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปสู่การผจญภัยที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยปริศนาที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เรื่องที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ ความลับของพีระมิด หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ทิ้งไว้ให้เราตั้งคำถามมากมาย เมื่อพูดถึงพีระมิดสิ่งแรกที่นึกถึงก็คงหนีไม่พ้นพีระมิดแห่งกิซาในอียิปต์ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อกว่า 4,500 ปีที่แล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าพีระมิดไม่ได้มีแค่ในอียิปต์เท่านั้น ในหลายส่วนของโลก ทั้งในเม็กซิโก จีน และแม้แต่ในอินโดนีเซียก็มีการค้นพบสิ่งก่อสร้างรูปทรงพีระมิด หรือสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกัน นั่นแสดงให้เห็นว่ามีความเชื่อมโยงบางอย่างที่น่าประหลาดใจระหว่างวัฒนธรรมโบราณที่อยู่ไกลกันมากเหล่านี้ แต่คำถามคือทำไมพวกเขาถึงเลือกสร้างพีระมิด และพวกเขาสร้างมันได้อย่างไร เราเริ่มจากที่มาของพีระมิดแห่งกิซากันก่อน พีระมิดขนาดมหึมานี้เป็นสุสานของฟาโรห์คูฟู ซึ่งเป็นผู้ปกครองในยุคราชวงศ์ที่ 4 ของอียิปต์โบราณ มีการคาดการณ์ว่าพีระมิดนี้ใช้เวลาในการสร้างประมาณ 20 ปี และต้องใช้แรงงานหลายหมื่นคน ความลับที่สำคัญอย่างหนึ่งของพีระมิดก็คือ เทคนิคการก่อสร้างที่ชาวอียิปต์โบราณใช้ นักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ยังคงถกเถียงกันถึงวิธีที่พวกเขาสามารถเคลื่อนย้ายก้อนหินขนาดใหญ่ที่หนักหลายตันขึ้นไปยังจุดสูงๆบนพีระมิดได้ มีทฤษฎีมากมายทั้งเรื่องการใช้ทางลาดขนาดใหญ่ การใช้ล้อเลื่อนหรือแม้แต่การใช้แรงดึงของน้ำ แต่นี่ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่เคยมีใครสามารถไขได้ทั้งหมด อีกหนึ่งความลับที่ทำให้พีระมิดกลายเป็นที่ถกเถียงก็คือ ความแม่นยำทางดาราศาสตร์ พีระมิดแห่งกิซาถูกสร้างขึ้น โดยมีทิศทางที่ชี้ไปทางเหนืออย่างแม่นยำ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าเป็นการคำนวณที่ซับซ้อนมากกว่าที่เราคิด การจัดวางของพีระมิดยังสอดคล้องกับกลุ่มดาวโอริออน ซึ่งชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าโอซิริส อีกทั้งความสูงของพีระมิดยังสัมพันธ์กับระยะทางจากโลกไปยังดวงอาทิตย์ นี่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าชาวอียิปต์โบราณรู้จักเรื่องดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์ในระดับที่เราคาดไม่ถึง แต่ความลับของพีระมิดไม่ได้หยุดแค่เรื่องของเทคนิคการก่อสร้างและความแม่นยำทางดาราศาสตร์เท่านั้น มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในพีระมิด บางคนเชื่อว่าพีระมิดเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสะสมพลังงานจากจักรวาล โดยเฉพาะพลังงานที่เกี่ยวข้องกับแม่เหล็กไฟฟ้า นักวิจัยบางคนได้ทดลองวางใบมีดโกนที่ภายในพีระมิดจำลอง แล้วพบว่าใบมีดยังคงความคมได้ยาวนานกว่าปกติ มีทฤษฎีที่เชื่อว่ารูปทรงพีระมิดนั้นสามารถรวบรวมและสะสมพลังงานลึกลับบางอย่างที่ส่งผลต่อสิ่งของหรือชีวิตที่อยู่ภายใน ยิ่งกว่านั้นบางคนยังเชื่อว่าพีระมิดอาจเป็นผลผลิตของอารยธรรมที่สูญหาย หรือแม้กระทั่งเป็นผลงานของมนุษย์ต่างดาว ใช่ครับมนุษย์ต่างดาว นี่อาจฟังดูเหมือนทฤษฎีสมคบคิดแต่มันก็มีความน่าสนใจในตัวเอง ด้วยความที่การก่อสร้างพีระมิดนั้นยากเกินกว่าที่มนุษย์ในยุคนั้นจะทำได้ทำให้บางคนเชื่อว่าอาจจะมีอารยธรรมที่ก้าวหน้ามากกว่าชาวอียิปต์โบราณ หรืออาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาช่วยในการสร้างพีระมิด ความคิดนี้ได้รับความนิยมจากหนังสือและภาพยนตร์หลายเรื่องที่พูดถึงเรื่องนี้ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานชัดเจนที่จะยืนยันได้ แต่มันก็ยังคงเป็นความลับที่น่าค้นหา นอกจากนี้ยังมีการค้นพบห้องลับและทางเดินใต้ดินในพีระมิด นักวิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นการถ่ายภาพด้วยรังสีความร้อน และการสแกนแบบ3มิติเพื่อศึกษาพีระมิดอย่างละเอียด ผลลัพธ์ที่ได้ก็ทำให้เราประหลาดใจ เพราะมีการค้นพบโพรงลับที่ไม่เคยมีใครเข้าไปสำรวจมาก่อน แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือพีระมิดแห่งกิซายังคงมีปริศนามากมายที่รอการไขความลับ เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันซ่อนอะไรไว้ข้างในอีกบ้าง ไม่ใช่แค่อียิปต์เท่านั้นที่มีพีระมิด ในเม็กซิโกก็มีการค้นพบอย่างเช่นพีระมิดแห่งชิเชนอิตซา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมายาก็เป็นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ความน่าทึ่งของพีระมิดมายาก็คือ การจัดวางที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์และดวงดาวในช่วงเวลาสำคัญของปี เหมือนกับในอียิปต์ วัฒนธรรมมายาก็มีความรู้ด้านดาราศาสตร์อย่างลึกซึ้ง และสามารถคำนวณปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ในพีระมิดมายายังมีลักษณะเฉพาะที่ทำให้เกิดเสียงสะท้อนคล้ายกับเสียงนกอินทรีเมื่อคุณปรบมือใกล้กับพีระมิด นี่คืออีกหนึ่งความลับที่ยังไม่มีใครอธิบายได้แน่ชัด เรื่องราวของพีระมิดในแต่ละแห่งนั้นเต็มไปด้วยความลึกลับ และความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการตายและชีวิตหลังความตาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพีระมิดเพื่อให้ฟาโรห์และกษัตริย์ได้เดินทางไปสู่โลกหลังความตาย หรือการใช้พีระมิดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่เชื่อมโยงกับเทพเจ้า นี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติและจักรวาลที่ลึกซึ้งอย่างมาก ในช่วงท้ายนี้เราคงต้องยอมรับว่าพีระมิดยังคงเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่ยังไม่ได้รับการไขทั้งหมด ความมหัศจรรย์ในการสร้างสรรค์ ความเชื่อมโยงกับจักรวาล และพลังงานที่ซ่อนอยู่ในสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ทำให้เรายังต้องศึกษาและสำรวจต่อไป ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะได้ค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้พีระมิดที่เราไม่เคยรู้มาก่อน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับความลับของพีระมิด พีระมิดไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งก่อสร้างที่ยืนยงมากว่าพันปี แต่เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ความพยายาม และความเชื่อของมนุษย์ที่ไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในนั้นจะถูกไขออกมาหรือไม่ แต่ความยิ่งใหญ่ของมันคือเครื่องเตือนใจให้เราอย่าหยุดตั้งคำถาม และอย่าหยุดค้นหาคำตอบ ไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ หากเรามีความฝันและความตั้งใจที่มั่นคง เพราะเหมือนกับพีระมิด ความฝันที่ยิ่งใหญ่จะยืนยงข้ามผ่านกาลเวลา เชื่อมั่นในพลังของคุณ แล้วสร้างสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นมาด้วยมือของคุณเอง ดังนั้นหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆจากเรา เพราะเราเชื่อว่าอนาคตของเทคโนโลยีไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนโลก แต่จะเปลี่ยนชีวิตของเราในทุกด้าน ร่วมเดินทางไปด้วยกัน เราจะพาคุณไปสำรวจโลกในมุมที่คุณอาจยังไม่เคยเห็น และเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตที่อาจไม่คาดคิด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับผม